สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Minigame Let's Play LuckyBlockWars กันอีกแล้ว โอ้โห มาถึง map ในตำนานนะละเอียดกันเลยทีเดียวนะ ปรับเสียงนิดนึงนะอ้าวกดผิดไป video setting ซะงั้น โอเค ผมว่าแค่นี้พอละ มาเริ่มเลย เล่นกันเลยทีเดียวเนี่ยครับ เฮ้ยกล้อง เฮดยูนะครับ เกลียดคุณมากเลยนะครับนะจุดๆนี้นะขอค่ายคนสร้าง เฮ้ย ของดีของเด็ดของดัง ของที่ผมชื่นชอบมากเลย ในบรรดาเนี่ยดาบ Lucky Sword นี่เท่สุดแล้วนะครับ โอ้โห ชมทีมันให้หนึ่งขอหนึ่งได้ถึงสองนะครับ จะใจดีอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใจดีก็ได้นะครับ บางทีก็ใจดีมากไปก็ไม่ดีนะครับ ขออย่างอื่นแทนแล้วกัน โอ้โห ยิ้มแย้มแป๊บหนึ่งเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไก่ ไหนอะเพชร ไหนวะเพชร อยู่ว่าด้านบนวะแป๊บนึงแป๊บนึง มันไปตอบอยู่ด้านบนหรือเปล่าครับ เพชรอยู่ไหนอะ ไม่ เพชร อ๋อ drop อยู่ด้านบนนี่เองครับ หกอันก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้เลยครับ อ่า โอเค เรามาต่อนะครับ กับการเออสุ่มโชคนะครับ บาย อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วโอ้ดีนะ ยังมีสติครับ ว่าเราสามารถฆ่ามันได้ โอ้ นี่ครับ การที่เราจะอยู่รอดต้องมีสติด้วยนะครับนะจุดๆนี้กันเลยทีเดียวนะครับสาระนะสาระมีอยู่จริงนะครับ เออช่างมันละกันนี่ครับ <laughs> สาระมีที่ไหนนี่ครับ เดี๋ยวแบ่งนิดนึงโอเค เออเอาเนื้อหมูมาด้วยนี่ครับไม่ให้นี่มีเครื่องนะครับ เราไม่มีที่ขุดว่ะ <laughs> ตัดไม้ไปก่อนครับเพราะผมจำได้เลยผมไม่มีไม้ใช้ แล้วตอนนี้มีปัญหามากเลยตรงกลาง ก็เลยต้องใช้ไม้นิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปบุกคนอื่นกันดีกว่านะครับ โอเค ในเมื่อฉันไม่ได้ของ พวกแกก็ต้องไม่ได้ ฮะอ่ะอ่ะแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไม่มีเวลาหมดแล้วตอนนี้เพราะเรายังไม่ได้ของดีนะครับ ต้องไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าตรงนั้น lucky block มันว่างอยู่ แหลมเป็ดแล้วนะครับ เป็ดนี่ เออช่างมาเถอะนะครับ หยุดหยุดหยุดกับเรื่องเป็ดสักพักหนึ่งก็ดี สามสองอันเนี่ยเยอะเหมือนกัน ขุดขุดเอ้ยไม่ใช่ขุดวางเพสโอเค มันมีอะไรวะไม่มีนะเออทำไมเขาไม่ทำด้านบนหรือว่าก่อนนี้ไม่มีใครอยู่วะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ข้าจะมุ่งลงด้านล่างเดียวไง ไม่อย่าค้างตกใจเมื่อกี้คิดว่าค้างจริงๆเราต่อไม่ได้ครับมันเลยหยุดค้างหยุดนิ่งนะครับ เขาโอ้เกาะนี้ของเต็ม โอ้โห ตายตอนนี้เลยนี่หว่า โอเคครับ ก็เป็นอันว่าเกาะ เฮ้ย lucky block ที่นี่นะ เป็นของเราทั้งหมดนะครับ ขุดสบายแล้วครับ งานนี้นะครับ ขอให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เออ bedrock ทั้งหมดเลยนะ ถ้าทางคนนี้ใจน่าจะแข็งน่าดูนะครับ หมูสามชั้น ไอ้นี่หมูหมูหมูกี่ชั้นวะเนี่ย หนึ่งสองสามห้า หมูหกชั้นครับโหมีค่าเยอะแยะนะครับ หมดแล้วเหรอ โอเคครับ ลงล่างกันดีครับ ฮึบจึ๊บ ขุดสองเลยครับ ขุดสอง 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 อะไรวะ ได้อะไรวะ อ๋อ อ่า ได้ชุดเกราะมาแล้วครับ ธนูถึงไม่ใช่ lucky bow ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้เลยเลย โอเค ไอ้นี่ก็เป็น squid ส่วนนี้ super sheep เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ เดี๋ยวเราได้ใช้ Ender Pearl แน่ๆนะ ตู้มนะครับ เกิดเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวนะครับ เอ่อ อ๋อ อีกแล้วเหรอ ก็ดีครับ ก็ดีครับ อ่า ดีดีดี หา lucky bow โอ้โห เอ้ย ชุดเหล็กเราครบแล้วดีใจแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว โอ้โห พูดถึงอยากได้ปุ๊บได้เลยครับ ขอบคุณครับ โอเค Ender Pearl แล้วก็มี โอ้โห ได้ถึงสองครับ ช่วงนี้นี่ขอหนึ่งได้โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะ ขอหนึ่งได้ถึงสองกันจริงๆนะครับ โอเค กินกินกินก่อน เดี๋ยวเรามีอะไรอีกอะที่ต้องไปทำก็คือการขึ้นไปนั่นเองเนี่ย เออ อันนี้มา ไงต่อว่าลืมแล้ว <laughs> อ้าวเฮ้ย เราได้ดินมานี่ว่า หูหกสี่อันนี้เพียงพอครับ เหลือผู้เล่นอยู่ห้าคน เดี๋ยวต้องปรับฉางเพิ่มนิดหนึ่งเนาะ ใช่ป่ะ เอ่อ โอเค อ่ะ เห็นแล้ว โอเค เริ่ม เริ่มต้นนะครับ ด้วยความแบบไม่พอนะครับ คือการตัดไม้นั่นเองนะครับ ตัดไม้ตัด ถึงเวลาแห่งความเสี่ยงแล้วครับ การต่อไปนะ ท่านผู้ชมบอกว่าทำไมไม่ใช้ Ender Pearl เลยครับ พี่ก็มีนี่ ใช้ไม่ได้ครับตรงนี้ ใช้ถ้ามันจะถึงมันก็ถึงตรงปลายครับ เราต้องต่อไปได้สักพักเราก็ใช้ครับ ซึ่งผมจะทำประมาณนั้นเพราะว่าเชื่อดิว่าผมไม่ถึงตรงนั้นแน่ๆครับ เห็นเห็นเลยว่ามีคนมี lucky bow ครับ โอ้แต่อย่างนี้ต่อให้ถึงเลยจะดีกว่าไหม คงไม่ทันครับ มันคงไม่ถึงด้วยบล็อกที่เรามีครับ โอเค มาเรียบร้อยผมว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ การระยะดีๆนะครับ มีค่ามาก โอ้โหนั่นไงแบบเนี้ย โอ้โห ไว้อะไรแป๊บ <laughs> ผม ผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูไงว่าถ้าปลาพลาดเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ มาอีกแมตช์หนึ่งแล้วครับ เมื่อกี้ตัวอย่าง ลงไปลงไปลงไป เห็นไหม ถ้าผมปัดอันบนก่อนเราสามารถตีมันไปได้ครับ ถ้าคุณมีสติพอนะ แต่ถ้าคุณไม่มีสติคุณก็อึ้งอ่ะ แล้วก็ปล่อยมันทำลายไป โอเคได้แล้ว ได้แล้ว โอเคได้ ได้ bedrock นะครับ เราไม่ใช่ เราได้ป้าย เออ เอาป้ายมาทำงานครับ โอเค มาครับ โอเคนะครับ บอกอย่างเดียว ผมอยากจะบอกอะไรกับ เออ Hack นะครับ say hack say hack นะครับ ง่าโอเคครับ ก็คือ hack จะบอกว่าคนอื่นเขา hack ครับ มันคือสัจธรรมนะครับ คือสัจธรรมอะไรก็ช่างมันนะครับ มาตัดไม้ดีกว่า เนี่ยถ้าเราขาดอาหารเราก็เอานี้ไปด้วยครับ ต้องใช้เหมือนกันครับ โอ้แตงโมมันทุบยากนะครับ มันทำจาก bedrock ของไทยอีกแล้วนะครับ แตงโมทำยากแค่ไหน เคยรู้บ้างไหม ขอแค่เก้าอันเอง แตงโม <laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้ว ตัดก่อนตัดก่อน อึ๊บปึ๊บ ตัดนี่มันน่าจะได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวสักยี่ เวลาถูกย้อนกลับเลย มีคนยิงมาครับ ประกาศเป็นศัตรูครับ จัดไป เลงครับ เขาอยู่ตรงนั้นครับ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น โอ้โห จะตาย จะตายแป๊บนึง หลบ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 ครับ หลบหลบ โอ้โห ยิงอย่างแม่นว่ะ หลบตรงนี้แล้วกัน เออ เกือบตายครับ ปรับช้างนิดนึงครับ จะเล่นกับใครไม่เล่นครับ มาเล่นกับนายบาสุดเมฟกันอยู่แล้วนะครับ มันก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครจะชนะ ทีมบ้านแก ทีมบ้านแกครับ แกจะฆ่าฉันนะครับ จัดไปครับ มันพิมพ์กันคนละภาษาเลย เฮ้ย lucky block เราต้องทำลาย lucky block ก่อนครับ ก่อนที่มันจะได้ เวลาเวลาเวลามันมี lucky block อันนึงอะครับ เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามีมันมี lucky block ซ่อนนะครับ ทำไมยิงไม่โดนวะ แป๊บนึงครับ เราต้องทำลาย lucky block แป๊บนึง มันมี lucky block ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงไหนวะ แถบๆเนี้ยจำได้ครับ เฮ้ย แล้วมันไปไหนอะผมเห็นมันซ่อนอยู่อะ นี่ไง โอ้โห อืม ตายซะ ตายซะครับ ตายซะครับ lucky block ไม่ต้องใช้เนี่ย ขอทำลายแล้วกันนะ อีกนิดนึงครับ lucky block ไม่ถูกทำลายง่ายๆว่ะ ช่างมันเถอะเนาะ อือหือ ช่างทีนี้เป็นตาช่างเลย ผมนี่ขุดหลุม เอ้ย ขุดที่ซ่อนเลยครับ ขุดหลุมมันตายครับ ซ่อนเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าว่ามันไม่มีทางยิงผมโดนครับ แล้วก็จะกินเอ่อ วางเตาไว้นิดหนึ่งนะครับ show time นะครับ ฮะ บึบเรียบร้อยครับ สวยงามครับ โอเค เรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าตกแต่งฐานให้มั่นคงนะครับ ทำไงดีครับ ผมเห็น lucky block มันแต่มันไม่เห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ very easy มากนะ ที่จะ ที่จะต้องทำลายไอ้ lucky block นั่น หรือจะเอา ผมเห็นมาแล้ว มันเปิดกล่องอยู่ครับเมื่อกี้ โอเค จัดไป จัดไปครับ ฮี่ มันยิงมาทีนึงก็จะได้ลูกธนูไปด้วยนะ แต่เราคงไม่เสียเวลากับมันแล้วครับ ขี้เกียจครับ ต่อทางเลยแล้วกันครับ ผมเชื่อว่ามันกระจอกพอที่จะยิงไม่โดนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีการซิกแซกลุกเลี้ยวนิดนึง ผมว่าแค่นี้มันก็ไม่น่าจะทำอะไรเราได้ มั้งนะครับ ขนาดมันยิงไกลๆมันยังยิงเราโดนเลยครับ และแค่นี้มันจะยิงไม่โดนได้ไง ฮะ เป็นไปไม่ได้ เอาไงดี แป๊บนึงใกล้ๆแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เตรียมตัวไปกันดีกว่า อือจื้อพึบ อย่ามานะเว้ย เดี๋ยวหรือไฟ จะไฟอ่ะ ไม่มีใครไฟนะ ตอนนี้เราก็ต่อต่อไปนะครับ เฮ้ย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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วความฝันอยู่ อยู่ไกลเกินเอื้อม <laughs> โอ้โหมันไกลเกินไปเปล่า เหมือนผมเห็นมันไกลๆครับ แต่มันยังไม่เห็นผม หรือผมเห็นมันแล้ว มันน่าจะรู้ว่าผมต่อมา แต่มันคงคิดว่ายิงไม่โดน หรือว่ามันกำลังเลงอยู่ แบบแบบไม่ให้ผมรู้ตัวไง แบบกำจัดภายในซีกโลกเดียวครับ มันต้องมีคนอยู่ตรงกลาง ผมต้องเตรียมรับมือแล้ว อืม รู้สึกน้ำแข็งครับ ถ้าสมมุติเราใช้เออ ไอตัวเนี้ยขุดมันจะเร็วกว่าครับ ก็ขุดแบบนี้ดีครับ เออ ดีแล้วครับที่มันอยู่ในน้ำครับ ไปไกลๆนะครับ ไกลๆพ้นๆเลยนะครับ โอเค ถึงตรงกลางแล้ว ดูตรงนี้ครับ ไกลขนาดไหน ไกลโคตรๆเลยนะ อ๋อ คนที่มาตรงกลางตายกันหมดแล้วล่ะ อู้ มัน เอ้า เด้งเพชรไปไหนแล้วอะ เพชรหาย อ๋อ อยู่นี่ อู้สิบเอ็ดเม็ด แหลมเป็ดแล้วครับ อู้ โอเค ได้เวลาไฟแล้ว ผมกลัวจะเดทก่อนว่ะ ขึ้นก่อนแล้วกันครับ เอ่อ ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ตอนนี้อยู่ในช่วงจำเป็นนะครับ ทำไมจำเป็นขนาดนั้นเชียว ปิดด้วยครับ ปิดด้วย ความจำเป็นมันอยู่ณจุดนี้นะครับ อยู่ไกลมากเลยอะแป๊บนึง รีบ รีบ รีบคราฟดีกว่า รีบสุภาพด่วนๆเลยครับ อยู่โคตรใกล้อะ เวลา เวลา เวลาครับ เวลา เอ้า โอ้ เวลา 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 เอ้า ทำไมเพชรเพิ่มมาเป็น อ๋อ ตกใจหมด เวลา เราต้องใช้เพชรก่อนแล้วครับ ในการคราฟที่ขุดนะครับ มันคงอยู่ใต้ ใต้ ใต้เท้า ใต้เท้าเราเนี่ยครับ โอเค ขุดก่อนขุดก่อน ผมว่าเรายังพอมีเวลาอีกนิดนึงครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนครับ โอเค เรียบร้อย ได้แล้วชุดเพชร หมวกเพชร ผมว่าได้ครบชุดเลยครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง โอเค ของ full และ fully item เรียบร้อย มา ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ เรียบร้อยครับ ของ full เรียบร้อยครับ แล้วก็แอปเปิลทองกินซะ โอเค <coughs> อยู่ไหนวะ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อู้วิ่งไปไหนอะ อู้เด็ดเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับอู้ของ fully item นะครับ โชว์นิดหนึ่งนะครับ โอเค จบจบจบนะครับโหชนะแล้วก็เพนอีกครับ เดี๋ยวแพ้อีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะ ขอจบเพียงนี้แล้วครับสำหรับ Lucky Block War นะครับ ชนะแบบปิดท้ายไง ไม่แพ้แบบปิดท้าย อ่ะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกด like Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวั